สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ผมก็อยู่ที่น้ำตกไทรโยคพี่น้อง มื้อนี้มาเที่ยวพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเที่ยวน้ำตกพี่น้อง ไป เดินทางต่อพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำตก เป็นแนวใดน้ำตก โอ้ มีรถไฟ รถไฟโบราณพี่น้อง โอ้ รถไฟไอน้ำเพิ่น
มันไปแล้วมัน
รถไฟเก่าโบราณ ไปพี่น้อง เดินทางต่อ ไปเบิ่งน้ำตก โอ้ คนมาเที่ยวหลายหลายพี่น้อง
702
ฝนก็คือรินปรอยๆ บัดนี้ ฝนตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กพี่น้อง ไป น้ำตกไทรโยค น้ำตกไทรโยคน้อย เดิมเรียกน้ำตกเขาพัง ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไทรโยค ในอดีต ปี 2431 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จประภาสบบริเวณน้ำตกไทรโยคน้อย ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ระหว่าง พ.ศ. 2484 ถึง 2488 กองทัพญี่ปุ่นได้ก่อสร้างทางรถไฟสายมรณะ ผ่านบริเวณน้ำตกไทรโยคน้อย เข้าสู่ประเทศพม่า โอ้ เข้าสู่ประเทศพม่า และในปี พ.ศ. 2506 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเจ้านางฟ้านางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพาดโดยทางรถไฟมายังน้ำตกแห่งนี้ ปัจจุบันน้ำตกไทรโยคน้อย นับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี อุทยานแห่งชาติไทรโยค กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โอ้ บรรยากาศพี่น้องนี่ล่ะ พาพี่พาน้องไปเที่ยวนี่ ไปเบิ่งน้ำตกพี่น้อง มีผู้คนเยอะมากเลย คนหลายหลายพี่น้อง เนื่องด้วยวันหยุด คนมาเที่ยวเยอะมาก โอ้ น้ำตก ไม่กลัวตกแล้วหนู ฮะ โอ้ดูบรรยากาศน้ำตก กลับเหรอ
สวยค่ะจะ
เดี๋ยวขึ้นนี่ดูบรรยากาศ โอ้โหดูน้ำตก โอ้พี่น้อง น้ำตกไทรโยค ดูบรรยากาศโอ้โห ดูบรรยากาศพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อพักผ่อนคนมาเที่ยวหลายพี่น้อง คนเยอะมากเลย พี่น้องท่านใด สนใจที่ท่องเที่ยว มาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศดีมากเลยกับน้ำตกไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี เข้าฟรีเด้อพี่น้องเข้าฟรีไม่เสียตังค์ ท่านใดสนใจ ในการท่องเที่ยวมาได้เลย พาลูกพาหลานมาเที่ยวได้เลย นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเสบียงมาทำกับข้าว กินเองได้นะครับ กรมอุทยานดูแลเป็นอย่างดี คือมาเร็วเถอะ
น้ำเย็นเจี๊ยบ
คือพวกขึ้นไหมคุณ
เป็นเปียกตัวละ
ฮะ
เปียก
น้ำเย็นปะ
เย็นเจี๊ยบ
โอ้
เย็นเย็นเลย
แล้วน้ำมันมาจากไสนี่ ฮะ
เขาเนาะ มีหวานเขาด้วย
บ่เป็นน้ำเขาปล่อยมาตัว น้ำธรรมชาติมันบ่ ปาด คือหลายครับเลยวะ น้ำมันมีตลอดตัว
แรงหลายต้องหนาฝนเดี๋ยว
มีตลอดปีเลยเนาะ
หนาฝนหลายไหลไหลมากงาน
เอ๊ะไปมีทางใดไปเนี่ย
โอ้ยางข้างล่าง
โอ้โห ข้างล่างน้ำมันบ่หลาย ไป เดี๋ยว ไป กลับป่ะ
กลับ
เออกลับก็กลับไป
ได้แล้วบ่น้ำตก
ไปได้เรียบร้อยแล้วไปเลย ไปพี่น้อง ครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนมื้อนี้ครับ ได้เวลาเดินทางกลับเข้ากรุงเทพแล้วเด้อพี่น้องเด้อหลังจากพาพี่พาน้องมาเที่ยว อิ่มบุญอิ่มศีล กับการท่องเที่ยวพร้อมพี่น้องมื้อนี้ก็สิอวยกลับ เดินทางเข้าสู่กรุงเทพพี่น้องโอ้ นี่ก็เป็นรถไฟโบราณพี่น้อง เนี่ย โอ้ รถไฟสมัยโบราณพี่น้อง ยังมีให้ดูอยู่ ยังมีให้ได้รับชมอยู่พี่น้อง บรรยากาศดั้งเดิม รถไฟ โอ้ พี่น้อง รถไฟประวัติศาสตร์รถไฟโบราณ แต่สมัยดึกดำบรรพ์พี่น้อง ยังคงที่ สภาพยังคงที่ สภาพยังดีอยู่คือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งคัก
ไม่ขึ้นแล้วพอแล้วบูม เร็ว
จะเป็นแหนบเป็นแหนบรถไฟสมัยก่อนเป็นแหนบทุกวันนี้จะเป็นสปริง รุ่นเก่าแก่มากเลย
ขึ้นไม่ได้พี่ภูมิมันโดนอาตีเมื่อกี้มันขึ้นไปอาตีแล้ว หนูอยากโดนตีแบบพี่ภูมิไหม
ตรงนี้จะเป็นคันโยกเหรอ คันโยก คันโยกให้ล้อช่วยหมุนขับเคลื่อน สภาพยังคงดี สภาพยังใหม่ยังดีอยู่ รถไฟคันนี้น่าจะหลายร้อยปีนะเนี่ย มีขายหน่อไม้ด้วยเป็นหน่อไม้สดเหรอ
หน่อไม้สดค่ะนึ่งไว้ค่ะ
อ๋อหน่อไม้สด
นี่นะ
ตัวไหนใหม่
หน่อไม้ธนาเลยค่ะ นึ่งไปซื้อค่ะเออ
เอาไปเฮ็ดหยังกินล่ะ
ไปแกงก็ได้เนี่ย
ฮะ
แกงก็แซ่บ
แกงอ๋อ
สามถุง
ถุงเท่าไหร่
สามถุงร้อยถุงละ
โห3 ถุง 100เหรอเยอะจัง ได้เยอะขนาดนี้เหรอ
เป็นโลนี่จ้ะ
ไปหาจากไหนมาขายนี่
ใส่ปลา
ในป่านี่เหรออ๋อ
มันหน่อไม้อหย่างที่ไม่แห้ง
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องนะคะ
อะไรเนี่ย
เอาหน่อไม้ให้ค่ะ
หน่อไม้แห้ง
จ้ะนี่แหละหน่อไม้นี่แหละค่ะ
อ๋ออ้าวแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
น้ำใสๆ
แบบไหนคะ
อ๋อ
ใหม่ๆน้ำใสๆ
อันนี้ดีไหมอันนี้เนี่ยสิแบงค์ นี่นะ
แล้วตัวนี้กว่าน้ำมันใส
หน่อไม้แห้งหน่อไม้แห้งก็มีเนาะ
น้ำสีนี้นะมัน จะเปรี้ยวไง
เพิ่งเคยเห็นมีหน่อไม้แห้ง
หน่อไม้แห้งเนี่ยหน่อไม้นี่แหละ
โอเค ครับไปแล้วครับผมขอบคุณมากโอ้โหนี่เป็นทางรถไฟ ทางรถไฟสายเก่า โอ้หลายร้อยปีแล้วมั้งนี่ ครับ พี่น้อง ขอเดินทางกลับก่อนนะครับ ครับพี่น้องสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่ขอให้พี่น้องเฮา มีแต่ความสุขความเจริญ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ